รถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่แยกรัชดาลาดพร้าวหรือว่าสถานีลาดพร้าวนั่นเองครับ หลังจากที่มีการเปิดให้ใช้ไปแล้ว น่าจะประมาณเดือนหนึ่งเนาะ แล้วเปิดให้การเก็บค่าโดยสารเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ เรามาดูที่ในสถานีกัน ก็จากที่สังเกตดูก็อาจจะมีจำนวนผู้คนที่มาใช้ ลดลงไปจากที่ตอนตอนเปิดทดลองให้ใช้แบบไม่ต้องจ่ายเงินอยู่นะครับ ก็เข้าใจว่าอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อเรื่องของค่าโดยสารบ้างหรือเปล่าหรือว่ายังไงเอ่ยหรือว่า มันอาจจะเป็นช่วงที่ว่าไม่ได้เดินทางอะไรมากมายด้วยครับเพราะฉะนั้นก็เลยพามาดูว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยว น็อตให้ดูนะครับ บรรยากาศภายในสถานีก็ ก็อาจจะดูเงียบเหงากว่าวันหยุดของตอนที่ว่าตอนตอนที่ว่า มีการทดลองใช้เนาะ ตอนทดลองใช้วันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยคนก็จะคึกคักเลยแต่ว่า ช่วงวันวันที่เขามีการเก็บค่าตั๋วแล้วมันก็ดูว่า คนก็ดูน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ มาก เพราะว่าอาจจะเป็นอย่างที่น็อตบอกก็คืออาจจะไม่ได้เป็นวันที่เดินทางมากมายหรือว่าช่วงนี้อาจจะแบบเป็นช่วงต่อระหว่างวันหยุดหรืออะไรเงี้ย ช่วงวันหยุดยาวแล้วเขาก็แบบพอวันเสาร์วันอาทิตย์คนก็อยากจะพักผ่อนอะไรเงี้ย อาจจะไม่ชอบไม่ค่อยไม่ชอบเดิน <laughs> ไม่ค่อยเดินทางอะไรมากมายนะครับ นะครับ ก็จะมีคนมาใช้ ไม่มากเท่าไหร่ นะครับ ด้านข้างเป็นอาคารจอดแล้วจอดนะครับ มันก็จะเป็นทางออกที่สี่ ที่ ทางออกที่สามสิเนาะ สามกับสี่นี่แหละ ที่เชื่อมเข้าสู่ตัวอาคารของอาคารจอดแล้วจอดได้โดยตรงเลยนะครับ จอดได้มากกว่า สามพัน คันเลย นะครับรถก็วิ่งออก พอขึ้นสะพานโค้งๆตรงถนนรัชดาภิเษกขึ้นมาแล้วก็เข้าสู่ตัวอาคาร อาคารจอดแล้วจอดได้ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนสถานีนะครับ ข้างล่างก็ ลอมแหลมนะครับ เห็นไหม มีคนมาใช้เรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้คึกคักเหมือนตอนที่ เปิดทดลองใช้โดยไม่ได้เสียตังค์อะเนาะ อย่างว่าแหละคือถ้าเราไม่ได้เดินทางบ่อยๆหรือไม่จำเป็นต้องไปไหนมันก็ ค่าตั๋วมันก็แพงอยู่ อย่างน็อตคิดว่าจะวางแผนไปที่บางกะปิเงี้ย บางกะปิก็ประมาณเท่าไหร่สามสิบเก้าบาท ซื้อตั๋วมาละ ซื้อตั๋วที่ ตู้กดอัตโนมัติได้เลยนะครับ หรือจะซื้อที่เคาน์เตอร์ก็ได้ เหมือน บี ที เอส ที่เราเคยขึ้นตามปกติเลย เนี่ยปกติตอนที่ตอนที่ทดลองใช้เนาะคนจะเต็มเลยนะ คนก็หลอมแหลมอะไรเงี้ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เข้ามาพอดี แต่ว่า คนไม่เยอะเท่าไหร่ ขบวนรถไฟเข้ามาพอดีครับ เห็นไหม แตกต่างจากตอนที่ทดลองใช้ไหม นี่เป็นวันเสาร์นะ วันเสาร์ตอนที่ทดลองใช้โอ้โหคนคนเนี่ยยาวเหยียดออกมาตรงนี้เลยนะ แถวยาวเหยียดออกมาเลย อันนี้แบบคนหลอมแหลมมากเลย คนอาจจะไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะครับ อาจจะ เป็นช่วงแรกๆของการ เดินการแบบจ่ายเงินทดลองจริงไม่ทดลองจริงเดินรถด้วยการจ่ายเงินจริงอะไรเงี้ย ซึ่งก็อาจจะยังไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่ คาดว่าต่อไปก็อาจจะได้รับความนิยมมากกว่านี้นะครับ เพราะว่ายังไงเส้นลาดพร้าวเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเส้นที่มีรถติดมากๆพอรถติดมากๆพอมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเข้ามามันก็ถือว่าโอเคอยู่ ทำให้การเดินทางไปสู่ส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเดินทางไปตามถนนลาดพร้าวไปถึงบางกะปิแยกลำสาลีสู่ถนน ศรีนครินทร์ ไปแถวศรีนครินทร์ก็มีห้างมีสถานที่ต่างๆมากมายเลย แล้วก็ออกไปถึงนู่นเลยครับ สำโรงเพื่อเชื่อมต่อไปยังรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้อีกเพราะฉะนั้นก็คาดว่าต่อไปสายสีเหลืองก็น่าจะมีคนใช้เยอะกว่านี้อยู่นะครับ คาดว่าต่อไปในอนาคตก็จะมีคนใช้เยอะมากกว่านี้ด้วย แต่ว่าตอนนี้หลังจากที่มีการเปิดให้ใช้แล้วก็มีการจ่ายเงินมาสักประมาณ เกือบเกือบเดือนนะครับ คนก็หล่อมแหลมลง จากตอนที่ว่าทดลองใช้ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการพัฒนาของ บ้านเมืองเรานะที่จะแบบมี รูปแบบการขนส่งสาธารณะทั้งรูปแบบ ทางล้อแล้วก็รถยนต์สาธารณะหรือว่ารถเมล์ต่างๆ เพื่อทำให้การเดินทางเชื่อมต่อภายในกรุงเทพมหานครมี เอ่อเป็นโครงข่ายที่แบบ ครบลูปหรือว่าวนลูปพอดี แต่ว่าณตรงเนี้ย เดี๋ยวพาเดินไปดู อยากจะให้ทำ สองสถานีที่เหลือจังเลย ไม่งั้นนะโอ้โหจะเป๊ะเบอร์เลย ไปไม่ทัน รถสับรางเสร็จละ <laughs> จะพาไปดูรถสับรางท่านหน่อยไปไม่ทัน เนี่ย ถ้าทำอีกสองสถานีไปหน้าศาลอาญาไปหน้าจันทร์เกษม ออกไปต่อที่รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีพหลโยธินยี่สิบสี่โอ้โห อีกสองสถานีนี่เอง จะเป๊ะมากเลยจะเป๊ะเวอร์เลยนะ การเดินทางก็จะแบบ ครบลูปมากขึ้นอ่ะ อยากจะให้รัฐบาลหรือว่าใครที่จะเข้ามาบริหารประเทศไกลในต่อจากเนี้ย พิจารณาใหม่เถอะ คิดถึง การใช้ รถใช้ถนนหรือว่าการเดินทางของประชาชนให้มากกว่าที่แบบ จะคิดถึงประมาณว่า จำนวนผู้โดยสารลดลงหรือกระทบกับบริษัทนั้นบริษัทนี้อะไรเงี้ย เอ้าถ้าพวกคุณคิดอย่างนั้นประชาชนก็จะได้รับประโยชน์ไม่เต็มที่หรือเปล่าอันนี้ผมมองนะแต่ถ้าคิดอีกด้านหนึ่งถ้าประชาชนเขาเดินทางสะดวกเดินทางปลอดภัยมากขึ้นยังไงเขาก็ต้องใช้อยู่ดีเนี่ยอีกสองสถานีเอง ไปแถวหน้าศาลอาญาใช่ปะ แล้วก็ไปหน้าจันทร์เกษมไปนู่นอ่ะศาลสูงสุดใช่ปะ แล้วก็วนเข้าด้านซ้ายมือไปก็จะเป็นพหลโยธินยี่สิบสี่ของสายสีเขียวแล้วอ่ะ มันโคตรโอเคเลยนะถ้าทำอีกสองสถานีแต่ก็ไม่รู้จะยังไง เห็นเบรกไว้ไว้มานานแล้วนี่ตรงนั้นก็ปิดกั้นแล้วสร้างปิดกั้นไปแล้ว ก็ต้องรอดูต่อไป นะครับ มีรถออกแล้ว เราก็ต้องรอรอคันต่อไปเนาะ นี่แหละก็คือสถานีลาดพร้าวนะครับของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง หลังจากที่เปิดให้ประชาชนใช้มาแล้วก็ตอนนี้จ่ายเงินแล้วนะ เลยช่วงทดลองใช้หนึ่งเดือนอุ้ยช่วงทดลองใช้หนึ่งเดือนเป็นสวรรค์ของใครหลายๆคนเลยเนาะ ถือว่าได้ขึ้นมานั่งบนรถไฟฟ้าชมเมืองวิวมุมสูงอะไรเงี้ย Bird Eye View ของกรุงเทพว่า ตอนกลางวันวิวเป็นยังไงสวยไหมนู่นนั่งยาวๆไปถึงสำโรงนู่น แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ แค่บางกะปิก็สามสิบเก้าบาทแล้วนะ <laughs> นั่งนั่งเล่นไปไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็แบบ ก็ถือว่าดีแต่ว่า ถ้าจะพิจารณาเรื่องค่าตั๋วค่าบัตรให้มันแบบครอบคลุมหรือว่า ไปถึงคนที่มีรายได้น้อยหรือไม่มีโอกาสที่จะมานั่งอ่ะ ให้สามารถนั่งได้มากขึ้นผมว่าจำนวนคนใช้งานเนี่ยจะมากขึ้นเยอะขึ้นไปอีกเลยครับ จริงๆ เพราะตอนนี้มันเหมือนกับคนน้อยๆอยู่อะ ไม่ว่าสายอะไรก็เถอะ ยังไงถ้าเขาได้ใช้อะเขาเขามีโอกาสใช้พูดพูดผิดถ้าเขามีโอกาสใช้หรือมีเงินเพียงพอที่จะใช้อะ เขาก็มาขึ้นอยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเขามีรายได้น้อยหรือว่าค่าบัตรมันแพงอ่ะ มันก็เป็นตัวเลือกสุดท้ายอยู่แล้วที่จะขึ้นรถไฟฟ้า เพราะอะไรเพราะมีรถเมล์มันอาจจะร้อนหน่อยอาจจะไม่สบายหน่อยแต่มันก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ถูกแล้วก็ช่วยประหยัด ประหยัดค่าครองชีพของเขาอ่ะ มันก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่าที่จะมามามานั่งรถไฟฟ้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าถ้ามีบัตรราคาถูกลงหรือ มีการ ปรับราคาให้มันให้มันดูสมดุลกับคนลงทุนด้วยแล้วก็สมดุลกับการครองชีพค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนและผู้มีรายได้น้อยมันก็จะโอเคมากขึ้นไง คนก็จะใช้มากขึ้นอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องพะวงหรอกเรื่องมีจำนวนยอดคนใช้นู่นนี่นั่นเยอะมากเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยถ้ามันคนเขาใช้ได้หรือมีโอกาสใช้ได้ มันไม่กระทบกับเงินเดือนของเขาที่อาจจะไม่ได้มากมายแล้วก็ค่าครองชีพของเขารับรองเขาใช้อยู่แล้ว เขาขึ้นมาใช้รถไฟฟ้าอยู่แล้ว นะครับ ก็อยากจะฝากไว้แค่นี้ เดี๋ยวน็อตจะเดินทางไปที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ไปดูหน่อยซิว่า เขาเปิด ใช้ไอ้ทาง ข้ามแยกบางกะปิแล้วอ่ะตั้งแต่วันที่สองแล้วล่ะแต่น็อตไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่าอย่างที่บอกช่วงนี้น็อตก็อาจจะยุ่งๆหน่อยนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิป ก็อย่าเพิ่งลืมกันนะ เพราะว่ารับบทความรับอะไรมาเขียนด้วย เราก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาทำไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปวันนี้ตัดใจนะตามจริงงานบทความส่งลูกค้ายังไม่เสร็จด้วย แต่ว่าตัดใจคือคือความชอบของเรามันแบบอยากออกมาเดินดูอยากออกมาถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็เลยตัดใจที่จะทำบทความออกมา พามาดูข้างนอกดีกว่า นี่นะครับ ครับผมก็จะขอจบคลิปประมาณนี้แล้วกัน ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีรัชดารัชดาลาดพร้าวหรือสถานีลาดพร้าวนั่นเอง เดี๋ยวก็จะรอรถขบวนถัดไปเพื่อไปบางกะปิกันครับผม ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ นี่เห็นไหมคนเริ่มขึ้นมาอีกแล้ว นะครับ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับสำหรับไลฟ์สดนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยๆแล้วก็อากาศร้อนเปลี่ยนแปลงไปมาอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยแล้ว อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของน็อตด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนครับสวัสดีคร
โปรดใช้คัวามระมัดระวังช่องว่างและพื้น
บ สวัสดีครับผม
ระหว่างชานชาลากับขบวนรถ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ Attention! Please mind the gap and floor level.